จดหมายถึงสมาชิก วันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ตอน ลุงแก่ขายมะขาม ที่ห้องโถงแห่งนี้ปูด้วยพรมสีน้ำเงิน มีเก้าอี้สีฟ้าวางเรียงราย จัดกันอย่างมีระเบียบ ผู้คนเดินไปขวักไขว่ ต่างคนก็ต่างถือสัมภาระติดตัวมา บางคนสีหน้าก็ดูจะนิ่งเฉยบางคนสีหน้าก็อาบไปด้วยรอยยิ้ม บางคนก็มาคนเดียว บางคนก็มาเป็นคู่ จูงมือกันเดินไปสู่จุดหมายปลายทาง ผมเงยหน้าขึ้นมองผู้คนอีกรอบหนึ่ง ส่วนใหญ่ล้วนจะวัยกลางคนทั้งนั้น เป็นวัยที่ได้เคยผ่านเรื่องราวของชีวิต ทั้งสนุกสนาน ทั้งเจ็บปวด ทั้งสุขสดชื่น พวกเขามีชีวิตที่กร้านต่อโลกพอสมควรแต่พวกเขาก็หวังกับวันนี้ วันนี้ที่พวกเขาจะเดินทาง เสียงประกาศจากลำโพงวิทยุที่ติดอยู่ที่ฝ้ากำแพงดังขึ้น บอกว่าเที่ยวบินที่จะไปเชียงรายพร้อมแล้ว ที่จะออกเดินทาง คนในกลุ่มล้วนยืนขึ้น และเตรียมตัวที่จะเหินฟ้าไปกับการบินไทย ผมก็เช่นกันครับ ในวันนี้ผมหยิบปากกานั่งขีดเขียนจดหมายฉบับนี้ถึงท่านสมาชิกที่สนามบินดอนเมือง คราวนี้ผมไม่ได้ไปหานายทุนผู้ร่ำรวยเกินกว่าใครจะเข้าใจได้ คราวนี้ผมเดินทางไปสอนหนังสือในโครงการ เอ็ม บี เอ ณ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ ผมไปสอนหนังสือที่นี่เป็นประจำ สอนมาได้หลายปีแล้วครับ วันนี้ผมจะมาสอนพวกเขาในเรื่องที่ว่าลงทุนอย่างไรให้รวย ผมพูดถึงความรวย ท่านเชื่อผมหรือเปล่าครับ ความรวยเป็นเรื่องที่ทุกคนสามารถสร้างให้เกิดขึ้นกับชีวิตของตนได้ ความรวยนั้นมันมีความลับของมันอยู่ เพียงแต่ว่าท่านจะเข้าใจความลับนี้แล้วหรือยังเท่านั้น เรื่องราวของความร่ำรวยคงอาจจะหมดความหมายไปในทันที ถ้าหากว่าท่านและผมรู้ว่าพรุ่งนี้แล้วสินะ จะเป็นวันสุดท้ายของชีวิต ถ้าหากมันเป็นเช่นนั้นจริงๆความรวยก็คงเป็นเรื่องกระจอกไปในพริบตา ลมหายใจที่จะมีชีวิตอยู่ต่อทั้งทั้งที่ตัวเองไม่ต้องมีเงินมีทองมาก กลับจะมามีอิทธิพลต่อวิธีการคิดในจิต ต่อความหมายแห่งการใช้ชีวิตในแต่ละวันณวินาทีที่วันสุดท้ายมาเยือนแบบนับถอยหลังน้ำตาของคนคนนั้น อาจจะไหลพราก เขาและเธออาจจะคิดเสียใจกับการที่ไม่ได้ให้ความหมายของชีวิตกับเวลา ที่ผ่านเลยไป ชีวิตที่สูญหายไปแบบไม่น่าจะให้อภัย ชีวิตที่เลือกจะมีเหตุผล อธิบายต่อเรื่องราวต่างๆมากจนเกินไป ชีวิตที่ทุกการกระทำของฉันและเธอ เป็นเรื่องที่ต้องมีเหตุผล ต้องการคำอธิบาย ทุย ชีวิตบัดซบ ผมเงยหน้าขึ้นอีกครา พร้อมกับทอดถอนหายใจ เพื่อให้ตัวเองได้ผ่อนคลายจากอาการเครียด แล้วนึกย้อนกลับไปถึงเหตุการณ์เมื่อเจ็ดวันที่ผ่านมา ที่ตลาดนัดแห่งหนึ่ง ชายแก่เก้ๆกังๆ อ่อนล้าเหลือเกิน กับวันที่ดูว่าจะเหลือไม่มากนัก แกนั่งขายมะขามที่กองเอาไว้บนพื้น ในดวงตาก็จับจ้องมองผู้คนที่เดินผ่านไปมา ได้โปรดอุดหนุนคนแก่บ้างเถิด แกอ่อนล้าและเหนื่อยต่อชีวิตซะเหลือเกิน แต่แกมีความหวัง หวังว่าผู้คนที่เดินทางผ่านไปผ่านมา จะมีใครคนหนึ่ง ที่เห็นใจเอื้ออาทร ซื้อมะขามจากแกไป มะขาม ที่ถ้าหากขายไม่หมด ชายแก่ผู้อ่อนล้าคนนี้คงเศร้าใจเกินกว่า ที่จะใช้คำใดมาอธิบายได้ ลุงทำไมน่าสงสารขนาดนี้ ลุงแก่ ที่แววตามีความหวังกับผู้คนที่เดินขวักไขว่ไปมาในตลาดนัด กับแววตาของคนที่เดินขวักไขว่ในสนามบินแห่งนี้ มีความแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง แววตาของลุง สอนคนให้เห็นความจริงของชีวิต ตักเตือนคนบางคนให้สำนึกคิดให้เข้าใจได้ว่ามีลุงแก่ขายมะขามนี้ ที่ไม่มีสิทธิ์แม้แต่จะคิดกลุ้มใจ ลุงแก่คิดหวังกับมะขามกับเงินที่ตัวเองจะได้มา เพื่อยังชีพมันเป็นเงินเพียงน้อยนิด ที่ลุงแก่พอเพียงกับการได้มา ลุงแก่ ที่เสื้อผ้าขาดรุ่งริ่งปะหน้าปะหลัง แล้วแววตาจ้องมองไปที่ผู้คน ลุงแก่ ผู้สอนคนให้เข้าใจได้ว่า ท่านไม่ได้น่าสงสารอยู่บนโลกใบนี้คนเดียว จดหมายฉบับนี้ส่งผ่านไปถึงท่านเพื่อเตือนใจให้รู้จักกับความสุข สุขที่หวังให้น้อยลง สุขที่ลดละเลิกทิฐิ สุขที่จะให้อภัยกันและกัน สุขที่รู้ว่าเราทำตัวเลว แล้วควรแก่การปรับปรุง สุขที่จะรู้จักกับคำว่าเข้าใจ เข้าใจ เข้าใจ เข้าใจที่ปราศจากเหตุผล โชคดีกันทั่วหน้าตลอดทั้งสัปดาห์ครับ